วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรโดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอ,อรุ่นที่65และองค์การจัดการน้ำเสียสังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมจัดกิจกรรมเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมและกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมเนื่องมนโอกาสครบรอบ28ปีวันสถาปนาจัดตั้งองค์การจัดการน้ำเสีย งานนี้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนโดยพลตรีพานุคงสวนนุชร,รองผู้อํานวยการวิทยาลัยป้องกันร,ราชาอาจักณารเป็นประธานในพิธีเปิดได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานในครั้งนี้ที่ได้ทําคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยการสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้เห็นถึงความสําคัญของการจัดการน้าเสีย ที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกวันจากการใช้ชีวิตของประชากรที่เพิ่มขึ้นนับเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าต่อสังคมเป็นอย่างมากหวังเป็นอย่างยิ่งจะส่งเสริมและสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไปเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกหลานคนไทยในอนาคตสำหรับบรรยากาศในงานมีการจัดบ,บูธให้ความรู้เรื่องการบำบัดน้ำเสียและกิจกรรมร่วมสนุกต่างๆ มอบพุนการศึกษามอบอุปกรณ์กีฬามอบผังดักไขมันให้กับโรงเรียนลิทยาวรนาลัยโรงเรียนลาดวินิตบางเขนและโรงเรียนหอวังอิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตและการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเรจัดงานท่านไม่ไดครับเราุฒในการจัดงานกัางนี้นะครับเพื่ออะไรป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการส่งพ่อที่การศึกษาที่มีหลายหน่วยงานทั้งด้านสิทาร้องความมั่นคงทางอาหารเศรษฐกิจอาหารเรามาได้มุ่งหวังว่าจะ ทำให้สังคมดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องการบริหารน้ำน้ำน้ำในโลก90เปอร์เซ็นเป็นน้ำทะเลอีกแค่10เปอร์เซ็นต์นั้นที่เป็นน้ำใช้น้ำถ่อยแต่เป็นน้ำเสียเยอะมากนะครับตอนนี้เราก็ในอนาคตเราสามารถจะนำน้ำสะอาดมาใช้กินกันอย่างสบายๆแล้วก็สองคือพลังงานที่เป็นแหล่งพลเงงาน ก็จะเป็นพลังงานเช่นพลังงานไฟนะครับรถอีวีหรือพลังงานแสงอาทิต์จะมาทดแทนสิ่งเหล่านี้ได้ซึ่งแน่นอนครับทําให้ชีวิตเราพวกเราดีขึ้นแต่ทั้งอย่างไรก็ตามทุกอย่างต้องเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของทุกหน่วยงานครับพ่อผมีเท่านี้ครับภาพดีวันวนี้ภาพดีเป็นไงบ้างครับดีดีวันนี้การเรียนรวันนี้ล่ะดีมากครับเพราะนว่าน้องๆเป็นเด็กยังเจเนเรชั่นมือเจเนเรชั่นที่จะมาได้ดู กิจกรรมแล้วก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่น้องๆอ,อาจจะปล่อยของเสียลงไปแล้วก็เราองมาช่วยกันแก้ไขปัญหาครับแล้วก็เด็กยุคใหม่ครับคือกําลังสัมพันธ์ของประเทศชาติแล้วเด็กยุคใหม่มองเห็นสัมพันสําพัญธ์ของประเทศชาติก็อนาคตประเทศเราจะไปไปรอบครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรโดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอ,อรุ่นที่65และ องค์การจัดการน้ำเสียสังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมจัดกิจกรรมเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมและกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมเนื่องในโอกาสครบรอบ28ปีวันสถาปนาจัดตั้งองค์การจัดการน้ำเสียงานนี้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนโดยพลตรีพานุคงสวนนุชรองผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันร,ราชาอาณาจากักรเป็นประธานในพิธีเปิด ได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานในครั้งนี้ที่ได้ทําคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและสิ่งแวดลอ้อมด้วยการสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้เห็นถึงความสําคัญของการจัดการน้าเสีย ที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกวันจากการใช้ชีวิตของประชากรที่เพิ่มขึ้นนับเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าต่อสังคมเป็นอย่างมากหวังเป็นอย่างยิ่งจะส่งเสริมและสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไปเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกหลานคนไทยในอนาคตสำหรับบรรยากาศในงานมีการจัดบูธให้ความรู้เรื่องการบำบัดน้ำเสียและกิจกรรมร่วมสนุกต่างๆ ร้มอบทุนการศึกษามอบอุปกรณ์กีฬามอบถังดักไขมันให้กับโรงเรียนลิทยาวรรณาลัยโรงเรลัดวินิตบางเขนและโรงเรียนหอวังอีกท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตและการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเราจ ina, ai, ัดงานใเราเราก็ถ่นในการจัดงานครั้งนี้นะครับที่ไลป้องกันราชอาณาจักรเป็นการส่งอวามการศึกษาที่มีหลายหน่วยงานทั้งด้านสิงแวดล้องความมั่นคงทางอาหารเศรษฐกิจอาหาร เรามาได้มุ่งหวังว่าจะทำให้สังคมดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นก็คือเสองการบริหารน้ำน้ำน้ำในโลก9 7เปรเ็นป็นน้ำทะเลอีกแค่1เเ็นเท่านั้นที่เป็นน้ำจ่ายน้ำต่อยแต่เป็นน้ำเสียเยอะมากนะครับตอนนี้เราก็าในอนาคตเราสามารถจะนำน้ำสะอาดมาใช้กินกันอย่างสบายๆแล้วก็ต่อคือพลังงานที่เป็น แทนรถเชื่อเนี่ยเขาจะเป็นพลังงานเช่นพลังงานไฟนะครับรถอีวีหรือพลังงานแสงอาทิตย์จะมาทดแนทนสิ่งเหล่านี้ได้ซึ่งแน่นอนครับทําให้ชีวิตเราพวกเราดีขึ้นแต่ทั้งอยากอะไรก็ตามทุกอย่างต้องเกิดจากการเริ่มมือเริ่มใจของทุกหน่วยงานครับก็คงมคีเท่านี้ครับท่น í, านภาพด,ดีวันนี้ภาพดีเป็นไงบ้างครับเป็นกันดีวันนี้การทข่งขันวันนี้เราดีมากครับเพราะว่าน้องๆเป็นเด็กยังเจเนเรชั่นมูเจเนเรชั่น ที่จะมาได้ดูกิจกรรมแล้วก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่น้องๆอ,อาจจะปล่อยของเสียลงไปแล้วก็เราก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหาครับแล้วก็เด็กยุคใหม่นครับือกําลังสัมพันธ์ของประเทศชาติแล้วเด็กยุคใหม่มองเห็นสําพัญสัมพัธ์ของประเทศชาติก็อนาคตประเทศเราจะไปไปรอดกับวิทยาลัยป้องกันราชาอาณาจักรโดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชาอาณาจักรหรือวปรอ,อรุ่นที่ห5สิห้าและ องค์การจัดการน้ำเสียสังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมจัดกิจกรรมเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมและกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมเนื่องมีโอกาสครบรอบ28ปีวันสถาปนาจัดตั้งองค์การจัดการน้ำเสียงานนี้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนโดยพลตรีพานุคงสวนนุชรองผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันร,ราชาอาณาจากักรเป็นประธานในพิธีเปิดได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานในครั้งนี้ ที่ได้ทําคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและสิ่งแวดลอ้อมด้วยการสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้เห็นถึงความสําคัญของการจัดการน้าเสีย ที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกวันจากการใช้ชีวิตของประชากรที่เพิ่มขึ้นนับเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าต่อสังคมเป็นอย่างมากหวังเป็นอย่างยิ่งจะส่งเสริมและสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไปเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกหลานคนไทยในอนาคตสำหรับบรรยากาศในงานมีการจัดบูธให้ความรู้เรื่องการบำบัดน้ำเสียและกิจกรรมร่วมสนุกต่างๆ พร้อมอบทุนการศึกษามอบอุปกรณ์กีฬามอบผังดักไขมันให้กับโรงเรียนลิทยาวรรณาลัยโรงเรียนลัดวินิตบางเขนและโรงเรียนหอวังอีกท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตและการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเราจัดงานทั้งนี้เลครับเรกื่าสการจัดงานคนี้นะครับที่ไรป้องกันราชกาจักรเนเป็นการส่งความที่การศึกษาที่มีหลายหน่วยงานทั้งด้านสิ่งแดล้องความมั่นคงทางอาหารเศรษฐกิจอาหาร เรามาได้มุ่งหวังว่าจะทำให้สังคมดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องการบริหารน้ำน้ำน้ำในโลก97เป็นน้ำทะเลอีกแค่1เดนเท่านั้นที่เป็นน้ำใใาน้ำส่อยแต่เป็นน้ำเสียเยอะมากนะครับตอนนี้เราว่าในอนาคต เราสามารถจะนำน้ำตาลมาใช้กินกันอย่างสบายๆแล้วก็สองคือพลังงานที่เป็นแอนโลเนอร์ ก็จะเป็นพลังงานเช่นพลังงานไฟนะครับรถอีวีหรือพลังงานแสงอาทิตย์จะมาทดแทนสิ่งเหล่านี้ได้ซึ่งแน่นอนครับทําให้ชีวิตของเราดีขึ้นแต่ทั้งใจอะไรก็ตามทุกอย่างต้องเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของทุกหน่วยงานครับก็ผมดีเท่านี้ครับภาพดีวันนี้ภาพดีเป็นไงบ้างครับกันเป็นดีวันนี้นดานดกียรติวันวันนี้ภาพดีมากครับพเพราะว่าน้องๆเป็นเด็กยังเจเนเรชั่นหนึงเจเนเรชั่นที่จะมาได้ดู กิจกรรมแล้วก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่น้องๆอ,อ,อาจจะปล่อยของเสียลงไปแล้วก็เราองมาช่วยกันแก้ไขปัญหาครับแล้วก็เด็กยุคใหม่เนี่ยครับือกำลังสําพันธ์ของประเทศชาติแล้วเด็กยุคใหม่มองเห็นสัมพสําพันธ์ของประเทศชาติก็อนาคตประเทศเราจะไปไปรอดครับ